เห็ดละโงกขาวครับ ตรงนี้3ดอกครับกำลังสวยๆเลยครับ เก็บเลยจ้า
ไอ้มีด น้อยกระหล่นหาย
เหลือแต่ด้าม
เหลือแต่ด้าม
โอ้มีดนี่มันก็ไม่ใหญ่แล้ว เห็นรถใครจอดอยู่ตรงนี้ครับดูครับได้เห็ดเต็มเลยครับ นี่ครับ แอบถ่ายของเขานะครับขออนุญาตเด้อแอบถ่ายซื่อๆเด้อไม่ได้เอาดอกอู้เต็มถังเลยครับทั้งละโงกทั้ง เห็ดรวมเห็ดผึ้งครับดูครับ เก็บเลยจ้ะ มีคนมาด้วยครับ ทำไมบอกกีสัน นั่นไงอีกดอกหนึ่ง มดนี่มันต่อยตัว
มดกัด
มันไม่ได้กัดมันต่อยตัวไอตัวเนี้ย ต่อยเหมือนผึ้งเลย เขาเรียกมดหมี
น้อย
นี่ครับ
บ้านใดมูเจ้า
โอ้มาไกลครับมาจากอำเภอเมืองครับนี่ครับพี่เขาได้เยอะแยะเลยครับ หนึ่งแกงใหญ่ๆเลยครับ ละโงกขาวครับ
มันคือสมุน
โมยุบลาให้บัด
นี่โมไม่อยู่ไหน
อ๋อบัดนุเคยรถรานเอาขนมที่บ้านเลยปิงทาง
น่า
เห็ดถ่านปีนี้นะครับคนเดินเตะทิ้งเยอะมากเลยครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันมีคนเมาเห็ดถ่านครับแล้วก็รุนแรงถึงขั้นตุยนะครับตัวเมากับตัวไม่เมามันเหมือนกันมากครับ มันมีวิธีดูอยู่ครับ แต่มันเหมือนกันมากครับเหมือนกันเกินครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตัวที่คิดว่าเป็นของแท้นะครับไปเทียบกับตัวที่เป็นของปลอมนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นของแท้นะครับ เห็ดถ่านแท้ครับ นี่ครับขึ้นตรงนี้หลายดอกครับเยอะเลยครับ อันนี้แท้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเทียบครับ อันนี้ใหญ่หน่อยจะได้ดูง่ายๆครับ นี่ครับเห็ดถ่านตรงนี้ครับ ของปลอมนะครับ ตัวที่เมานะครับตัวนี้ เหมือนกันมากนะครับดูครับ แยกแทบไม่ออกนะครับถ้าไม่เชี่ยวชาญนี่ก็แยกไม่ออกนะ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับอันนี้ใหญ่หน่อยครับ เอามาดูกันนะครับว่า วิธีดูของปลอมกับของแท้ครับ อันนี้ของปลอมครับ ตัวที่เมานะครับ เห็ดถ่านตัวที่เมานะครับ คือมันไม่ใช่เห็ดถ่านครับ แต่มันเหมือนเห็ดถ่านครับ แล้วคนชอบจำผิดครับ เก็บไปกินครับ นี่ครับตัวนี้ของแท้นะครับ เห็ดถ่านที่กินได้ครับ ดูครับเหมือนกันไหมครับ เหมือนมากเลยครับ นี่อันนี้ตัวของแท้ครับ เดี๋ยวแยกออกก่อน นี่ครับเห็ดถ่านตัวที่กินได้นะครับ วิธีดูง่ายๆครับ นี่ตัดขาดูเลยครับ นี่ครับ ลองสังเกตนะครับของแท้ ผมจะตัดขาของแท้ไว้ก่อนครับ แล้วผมก็จะตัดขาตัวของปลอมครับ สามตัวข้างบนนี่ของปลอมนะครับ สามตัวข้างล่างนี่ของแท้นะครับ นี่ครับ เห็ดถ่านแท้ครับ พอเราตัดขาครับสักพักมันจะเป็นสีแดงครับ พอนานๆเข้ามันก็จะเป็นสีดำครับ แต่พอเราตัดขามันจะเริ่มเป็นสีแดงก่อนครับ สังเกตดูตัวนี้ครับ ขาวยังไงก็ขาวเหมือนเดิมครับ สีมันจะไม่เปลี่ยนครับ นี่ครับเห็ดถ่านครับ นี่เริ่มแดงชัดแล้วครับ กลิ่นก็จะไม่ค่อยเหมือนกันครับ ตัวนี้กลิ่นมันจะเหมือน กลิ่นจะออกคล้ายๆยาฆ่าแมลงครับ <laughs> ก็คือกลิ่นมันไม่น่ากินนะครับ แต่เห็ดถ่านแท้นี่กลิ่นมันจะไม่ฉุนครับ นี่ครับสังเกตเลยครับนี่ครับ ชัดเจนเลยครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ตัดขาดูอย่างเงี้ยครับ บอกได้ชัดเจนเลยครับ ถ้าไม่แน่ใจจริงๆก็อย่ากินดีกว่าครับ <laughs> เอาไอ้ตัวที่เรารู้จักครับ เห็ดไหนไม่รู้จักก็ไม่ต้องไปกินครับ พอพลาดมานี่คืออันตรายถึงชีวิตเลยครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับก็กราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมไซแม่เอาบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับพี่หวาวคสปหนะครับ มากับป้ามุดเหมือนเดิมครับคสปหนะครับ มาที่ป่ากาบเชิงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 กันยายนนะครับ จริงไหมกันยาไหม
จริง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 จ้ะ6 กันยาจ้ะ
<laughs> พุทธศักราช 2568 ครับ พามาเปิดคลิปกับตรงนี้ครับ ป่ากาบเชิงเห็ดสัมปปิขึ้นแล้วครับ
นั่นเหยียบด้วยนี่ใครเหยียบ
ขึ้นทุกอย่างเลยครับ เห็ดเขียวเห็ดแดงเห็ดถ่านครับ ตรงนี้ครับ มีทุกอย่างเลยครับ
เดินเหยียบเองด้วย
นี่ครับทางนี้เห็ดถ่านครับเอาเห็ดเขียวตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ก็เห็นคน ขี่รถเข้าป่ามาเห็นคนสวนออกไปเขาก็เก็บเห็ดไปเต็มถุงเลยครับ มีทุกอย่างครับ ถ้าสวน ถ้าเข้าป่ามาแล้วมีคนออกไปได้เห็ดนี่เป็นสัญญาณที่ดีเลยครับ <laughs> เพราะว่าแสดงว่าเห็ดขึ้นครับ ถ้าสวนออกไปแล้วคนออกจากป่าไม่ได้เห็ดนี่ก็
<laughs> ใจแป้วนะ
<laughs> ใจแป้วแล้ว
เห็ดถ่านสวยๆเลย
เห็ดถ่านกำลังสวยๆเลยครับ
ทั้งเห็ดถ่านทั้งเห็ดเขียวขึ้นด้วยกันเลย
อันทางนี้ก่อน ไม่เอาตะกร้ามาใส่เลยนะ
ไม่ได้เอามา
ตะกร้าอยู่รถ
ไม่ถือตะกร้านึกว่าเห็ดไม่ขึ้น
โอ้เห็ดถ่านกำลังสวยๆเลยครับ
ขาเน่า
นี่ทางนี้ทางนี้
ขาเน่า มันพลอยตัวมันโดนฝนบ่
ตะไคร้เขียวครับตรงนี้บ้านผมเรียกตะไคร้เหลืองครับ
ไข่กำลังน้อยๆเลย ได้หนึ่งแกงละ
คนนี้ครับแยกกันเดินแป๊บเดียวครับ ได้เยอะมากครับ
หนึ่งแกงแล้ว
เห็ดถ่านปีนี้นะครับคนเดินเตะทิ้งเยอะมากเลยครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันมีคนเมาเห็ดถ่านครับแล้วก็รุนแรงถึงขั้นตุยนะครับ ตัวเมากับตัวไม่เมามันเหมือนกันมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่เมาครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดถ่านของแท้ครับ มันมีวิธีดูอยู่ครับ แต่มันเหมือนกันมากครับเหมือนกันเกินครับ นี่ครับตัวนี้สังเกตครับของแท้ครับ ตัดขาไปมันก็จะเริ่มแดงๆอย่างนี้ครับ พอนานๆไปมันก็จะเป็นสีดำครับ แต่ใหม่ๆมันก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้ครับ แต่ตัวที่เมานะครับตัดขาไปมันก็จะเป็นขาวจั๊วะนะครับไม่แดงครับ ขาวอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตัวที่คิดว่าเป็นของแท้นะครับไปเทียบกับตัวที่เป็นของปลอมนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นของแท้นะครับ เห็ดถ่านแท้ครับ นี่ครับขึ้นตรงนี้หลายดอกครับเยอะเลยครับ อันนี้แท้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเทียบครับ อันนี้ใหญ่หน่อยจะได้ดูง่ายๆครับ นี่ครับเห็ดถ่านตรงนี้ครับ ของปลอมนะครับ ตัวที่เมานะครับตัวนี้ เหมือนกันมากนะครับดูครับ แยกแทบไม่ออกนะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญนี่ก็แยกไม่ออกนะ ถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับ อันนี้ใหญ่หน่อยครับ เอามาดูกันนะครับว่า วิธีดูของปลอมกับของแท้ครับ อันนี้ของปลอมครับ ตัวที่เมานะครับ เห็ดถ่านตัวที่เมานะครับ คือมันไม่ใช่เห็ดถ่านครับ แต่มันเหมือนเห็ดถ่านครับ แล้วคนชอบจำผิดครับ เก็บไปกินครับ นี่ครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ เห็ดถ่านที่กินได้ครับ ดูครับเหมือนกันไหมครับ เหมือนมากเลยครับ นี่อันนี้ตัวของแท้ครับ เดี๋ยวแยกออกก่อน นี่ครับ เห็ดถ่านตัวที่กินได้นะครับ วิธีดูง่ายๆครับ นี่ครับ ตัดขาดูครับ วิธีดูง่ายๆครับ นี่ตัดขาดูเลยครับ นี่ครับ ลองสังเกตนะครับ ของแท้ ผมจะตัดขาของแท้ไว้ก่อนครับ แล้วผมก็จะตัดขาตัวของปลอมครับ สามตัวข้างบนนี่ของปลอมนะครับ สามตัวข้างล่างนี่ของแท้นะครับ นี่ครับ เห็ดถ่านแท้ครับ พอเราตัดขาครับสักพักมันจะเป็นสีแดงครับ พอนานๆเข้ามันก็จะเป็นสีดำครับ แต่พอเราตัดขามันจะเริ่มเป็นสีแดงก่อนครับ สังเกตดูตัวนี้ครับ ขาวยังไงก็ขาวเหมือนเดิมครับ สีมันจะไม่เปลี่ยนครับ นี่ครับเห็ดถ่านครับ นี่เริ่มแดงชัดแล้วครับ กลิ่นก็จะไม่ค่อยเหมือนกันครับ ตัวนี้กลิ่นมันจะเหมือน กลิ่นจะออกคล้ายๆยาฆ่าแมลงครับ <laughs> ก็คือกลิ่นมันไม่น่ากินนะครับ แต่เห็ดถ่านแท้นี่กลิ่นมันจะไม่ฉุนครับ นี่ครับสังเกตเลยครับนี่ครับ ชัดเจนเลยครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ตัดขาดูอย่างเงี้ยครับ บอกได้ชัดเจนเลยครับ ถ้าไม่แน่ใจจริงๆก็อย่ากินดีกว่าครับ <laughs> เอาไอ้ตัวที่เรารู้จักครับ เห็ดไหนไม่รู้จักก็ไม่ต้องไปกินครับ พอพลาดมานี่คืออันตรายถึงชีวิตเลยครับ อันปลอมก็เก็บไว้เนี่ยครับ นี่ครับ ตั้งนานแล้วก็ยังไม่แดงครับ นี่ครับ ของแท้แดงแป๊ดเนี่ยครับ เทียบดูอย่างนี้เลยครับ ช่วงนี้ครับความชื้นได้ครับ เห็ดแท้เห็ดปลอมขึ้นด้วยกันทุกอย่างครับ อันนี้ก็ละโงกปลอมครับ ตรงนี้ครับเห็ดตะไคร้ขาวครับ เห็ดตะไคร้ขาวบ้านผมเรียกเห็ดตะไคร้เขียวครับ
ขาวเขียว
ไอตัวเขียวบ้านผมก็เรียกเหลืองครับ ดอกสวยๆเลยครับ มีลูกเล็กๆด้วยครับดู นี่ครับเห็ดเขียวถ้าเห็นขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ส่วนใหญ่มันจะเน่าครับ แต่มันก็จะมีอันจุ่มๆอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันครับ นี่ก็เป็นเห็ดถ่านอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่กินได้ครับ ตัวนี้เขาเรียกเห็ดถ่านน้อยครับ วิธีสังเกตก็เหมือนกันครับ ตัดขาไปนี่มันจะเริ่มดำๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดขาให้ดูนะครับ นี่ ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ครับ สักพักมันก็จะดำแบบนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นละโงกเหลืองนะครับ ดอกน้อยจัง นี่ครับ เริ่มมีสีคล้ำๆมาแล้วครับ นี่ครับ เริ่มดำแล้วครับ
โอ้ยกำลังเลย
เห็ดผึ้งขาวครับตรงนี้
กำลังน้อยๆเลย
น้อยๆเอาแต่ดอกใหญ่ก่อนครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับนี่เห็ดผึ้งขาวครับ เห็ดเขียวครับตรงนี้
คิว เป็นกระโมะเลย
นี่
แต่เน่าบ้างแล้ว
ขึ้นบนโคนครับ โอ้ยเน่าเยอะเลยครับ
เน่าเยอะ
ตรงนี้ครับเห็ดเขียวครับ
ได้ไหมนี่ ได้อยู่
วันนี้ก็เห็ดแป้งก็เยอะนะครับ แต่ก็คือไม่เอามันนะครับ
เอาไปไม่ได้หรอกมัน
มันใส่กับเขาแล้วมันก็หักครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเห็ดอื่นครับ
เหมือนโดนฝน
มันเปราะ ปลวกอะไรก็ไม่รู้ครับ เห็ดปลวกดอกเดียวครับ เห็นรถใครจอดอยู่ตรงนี้ครับ ดูครับได้เห็ดเต็มเลยครับ นี่ครับ แอบถ่ายของเขานะครับ ขออนุญาตเด้อแอบถ่ายซื่อๆเด้อไม่ได้เอาดอกอู้เต็มถังเลยครับ ทั้งละโงกทั้ง เห็ดรวมเห็ดผึ้งครับ ดูครับ เก็บเลยจ้ะ มีคนมาด้วยครับ ทำไมบอกกีสัน นั่นไงอีกดอกหนึ่ง มดนี่มันต่อยตัว
มดกัด
มันไม่ได้กัดมันต่อยตัวไอตัวเนี้ย ต่อยเหมือนผึ้งเลย เขาเรียกมดหมี
โอ้ย
กระเด็นกระดอน
น้อย
นี่ครับ
บ้านใดหมู่เจ้า
โอ้มาไกลครับมาจากอำเภอเมืองครับนี่ครับพี่ก็ได้เยอะแยะเลยครับ
อืมเยอะแยะ
หนึ่งแกงใหญ่ๆเลยครับ ละโงกขาวครับ
แบบจุดสมุง
โมยุบลาให้บัด
นี่โมไม่อยู่ไหน
อ๋อบัดนุเคยรถรานเอาขนมที่บ้านเลยปิงทาง
น่า
ตรงนี้ครับน่าจะไข่ละโงกนะครับ น่าจะไข่ละโงกเหลืองครับนี่ ยังน้อยๆอยู่ครับเก็บไว้ก่อนครับเอาไปดอกเดียว โอ้คนนี้ครับได้พึ่งเข้าดงครับดูเบลเริ่มเลยครับ นี่ครับ มีอีกไหมนี่ตรงนี้
ไม่รู้
ต้องชะโงกกันเนาะ เห็ดพึ่งขาวครับโอ้โห มีทั้งบานมีทั้งเน่ามีทั้งจูมสวยๆครับ
นี่สวยอยู่แต่มันเปื้อนของคนอื่นเดี๋ยวเอาออกก่อน โอ้ยดูขา ได้3 ดอก ว้าว
ละโงกเหลืองหนึ่งไข่ครับตรงนี้หนึ่งจูมครับ เห็ดก่อแดง2 ดอกตรงนี้ครับ 3-4 ดอกอยู่นะครับแต่ว่ามันเน่าหมดแล้ว ยังเหลือสวยๆ2 ดอกครับ ละโงกขาว2 ดอกครับตรงนี้
อันนั้นน้อยเกิน มีเห็ดถ่านด้วยนะ โอ้
เนี่ยดอกสวยๆมันจะซ่อนอยู่อย่างนี้แหละดอกที่โผล่มาแล้วก็ส่วนมากจะเน่า
เน่า
นี่ครับเห็ดเขียวไอตัวที่สวยๆมันจะอยู่แบบอย่างนี้ครับมองไม่ค่อยเห็นครับ ตัวที่โผล่มาแล้วส่วนใหญ่จะเน่าครับ เห็ดถ่านครับตรงนี้สวยๆเลยครับ ขาเน่า โอ้ดูเห็ดถ่านตรงนี้ น่าจะ ไม่ไหวแล้วมั้งครับ
ไม่ไหวแล้ว
มันโดนน้ำครับ ละโงกขาวตรงนี้3 ไข่ครับ3-4 ไข่แต่ว่ามันเล็กๆอยู่
ไหน
ตรงนี้อันหนึ่งอันนั้นเอาได้แล้ว
เหมือนกับเพิ่งเริ่มนะ
ตรงนี้อีกหนึ่งไข่ครับ เห็ดนี้ออกเยอะมากครับ เต็มป่าเลยครับ น่าจะเป็นเห็ดจมูกวัวครับ แต่พวกผมไม่กิน นี่ครับดูครับ เล็กๆเต็มเลยครับ นะมองไปมีแต่เห็ดนี้เลยครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ เห็ดละโงกขาวครับ ตรงนี้3 ดอกครับกำลังสวยๆเลยครับ เก็บเลยจ้า
โอ้มีด น้อยกระหล่นหาย
เหลือแต่ด้าม
เหลือแต่ด้าม
โอ้มีดนี้มันก็ไม่ใหญ่แล้ว สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ
หมานค่ะมากค่ะ
ก็หมานอยู่เด้อครับ เห็ดรวมครับ เห็ดขึ้นทุกอย่างเลยครับ
เห็ดถ่านนี่เยอะเยอะ
เห็ดละโงกเห็ดอะไรก็มีครับ แต่เห็ดละโงกก็ไม่ค่อยเหลือครับ คนเดินเยอะครับ
เหลือให้แต่เห็ดถ่านกับเห็ดเขียว
ครับ หาเลาะๆข้างๆสวนยางสวนมันเขาแถวนี้ครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปห.คณะสำรวจป่าเห็ดครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เห็ดละโงกครับข้างทางครับขากลับครับแถม2ไข่ครับตรงนี้
สองไข่
นี่ครับ
ดีนะเห็นตอนกลับ